สวัสดีค่ะ พามาชมบรรยากาศ อ่าพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งบ่ได้ค่ะ แสงมันสะท้อนเนาะค่ะ กะมาสวัสดีตอนเช้าอีกคือเก่าคือเดิมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิพาไปชมตัวเลข ชมอ่าตัวเลขเด็ดๆเนาะค่ะเนาะช่องยายวันพาส่องเลขนี่เป็นช่องที่ได้นำตัวเลขนำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล มาแบ่งปันเท่านั้นเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะบักฮุงเหลืออยู่สามหน่วยค่ะพี่น้องค่ะ โดนเด็ดไปตามเรียบร้อยแล้วเบิ่งบรรยากาศก่อนค่ะ ก่อนจะไปส้มตัวเลขวันนี้ก็ถือว่าเด็ด ถือว่าแม่นอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าแรกก็คือ เลขปฏิทินค่ะพี่น้องค่ะนั่งทำงานอยู่นั่งก็เงยหน้าเห็นอยู่เลยค่ะสี่แปดแปดสี่ก็บ่สนใจพอเลขออกมาแล้ว โอ้เลขมันอยู่ไกลๆตัวนี้เอง เอาเลขปฏิทินกับเลขอาจารย์ดุยมาฝากเนาะค่ะคลิปนี้เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าก่อนจะไปชมตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขก็มีแต่อันเด็ดๆแม่นๆทั้งนั้นเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เลขปฏิทินจ้ะพี่น้อง อันนี้งวดวันที่หนึ่งเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่แปดสี่ตรงๆ อันนี้เป็นเลขปฏิทินเขียนอยู่ข้างฟ้าเนี่ยค่ะเลี้ยวขึ้นมาเบิ่งเห็นแปดสี่ตอนเลขมันออกก็เห็นอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้เอาลงให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะงวดวันที่หนึ่งมันเข้าเฮาก็เลยสิมาที่ช่องยายวันพาส่องเลขก็เลยสิมาเอางวดวันที่สิบหกมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ ขยับลงมาค่ะ ขยับลงมาขยับลงมา วันที่สิบห้าแล้วก็วันที่สิบหกนี่ค่ะพี่น้องเอามาวิเคราะห์กันเบิ่งค่ะ ว่าสิเป็นเลขใดสามสองหกสามสี่หกสองหกสามสองหกหนึ่งสองสามมันสิเป็นเลขใดค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมน้ำเนาะจ้าเอามาฝากมาตอนค่ะงวดที่แล้วมันเข้างวดนี้ก็เลยเอามาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเนี่ยแปดสี่เมื่อเจอเห็นชัดๆเลย แต่ว่างวดนี้มันคือมีหลายโตแท้พี่น้องค่ะอาเบิ่งค่ะพี่น้องตีเป็นเลขใดน้อผู้ใดมักเลขใดก็เม่นบอกได้เด้อค่ะ มินบอกกันแน่ว่า มันเป็นเลขใดแต่ว่าตามที่ เห็นนี่คือสามสองหกนะคะพี่น้อง หรือสิเป็นสี่ สองสี่บ่ สองหนึ่งศูนย์บ่ อันนี้เป็น เลขของแอดดุยค่ะพี่น้องค่ะ ของแท้และแน่นอนแอดดุยงวดที่แล้วนี่ บ่เข้าเนาะค่ะงวดก่อนนี่เข้า หวยทุกหวยเลขทุกเลขก็สิมีเข้ามีออกเนาะค่ะบ่มีเจ้าใดสิแม่นตลอดปีตลอดศาสตร์ดอกพี่น้องจ๋า เอาไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ชมตัวเลขแล้วเบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเลยค่ะ ของแอดดุยเป็นแบบถือแล้วก็แบบเอ่อเขียนนำค่ะพี่น้องค่ะ นี่อีกแบบหนึ่งค่ะตัวเดียวกันล่ะค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ รวยรวยรวยทุกท่านเด้อจ้า